สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Youngเก๋า Worldtour ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเมือง Kingston Upon Thames เมืองนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวให้พี่อุ๊ดเล่าให้ฟังสักหน่อยดีกว่า
โอเค เมืองนี้เป็นเมืองของข้าราชบริพารที่มาอยู่ตอนที่ คิงเฮนรี่ที่ แปด มาสร้างไอ้แฮมป์ตันคอร์ตใช่ไหมครับเสร็จแล้วคนที่ เขาอะทำงานในวังเนี่ยเขาก็มาสร้างเมืองกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมซึ่งเราอยู่ฝั่งฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเทมส์ ส่วนพระราชวังเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะตอนนี้ก็เป็นเมืองเป็นเมืองใหญ่ของเซอร์เรย์นะมีช้อปปิ้งมีทุกอย่างไม่ต้องไปลอนดอนเลยมาที่นี่ดีกว่า แถมมีบรรยากาศดีอยู่ริมแม่น้ำมี อาหารทานมีอะไรของอะไรอร่อยๆเยอะเมืองนี้
จากที่พักของเราใน Raynes Park สามารถนั่งรถเมล์หรือรถไฟซึ่งใช้เวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้นก็มาถึงคิงสตันได้อย่างสะดวกรวดเร็วครับ และตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงก็รู้เลยครับว่าที่นี่เป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากๆ ใครมาลอนดอนแล้วจดไว้ในโปรแกรมได้เลยนะครับ เมืองประวัติศาสตร์ Kingston Upon Thames อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของลอนดอน ห่างจากใจกลางลอนดอนประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรตั้งอยู่ริมแม่น้ำเทมส์ในทำเลที่สวยงามมากๆ ชื่อของคิงสตันได้มาจากความเกี่ยวข้องของราชวงศ์และเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ราชาภิเษกของกษัตริย์แซกซอนถึงเจ็ดพระองค์ ซึ่งได้รับการสวมมงกุฎบนศิลาราชาภิเษก นับเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของคิงสตัน ศิลาราชาภิเษกเป็นอนุสาวรีย์ทางประวัติศาสตร์ที่ถูกปกป้องด้วยวงแหวนเหล็กสีน้ำเงินซึ่งออกแบบมาเพื่อเลียนแบบมงกุฎ โดยมีเสาเจ็ดต้น เป็นตัวแทนของกษัตริย์ทั้งเจ็ด ซึ่งมีชื่อสลักอยู่บนฐานหิน ศิลาก้อนนี้ได้ถูกย้ายไปยังสถานที่ต่างๆ จนกระทั่งเมื่อมีการสร้างศาลากลางในปัจจุบัน ศิลาราชาภิเษกได้ถูกย้ายมาตั้งอยู่ณที่ตรงนี้ ใกล้ๆกันนั้น เราได้เดินชมสะพานแครตเทิร์น ซึ่งนับว่าเป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดในอังกฤษที่ยังหลงเหลืออยู่ในสภาพสมบูรณ์ สะพานแห่งนี้สร้างขึ้นในราวปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มีซุ้มหินที่สวยงาม ไม่ได้สร้างข้ามแม่น้ำเทมส์นะครับ แต่สร้างเพื่อข้ามแม่น้ำฮอกส์มิล และยังมีชื่อเสียงปรากฏอยู่ในภาพวาดอันโด่งดัง ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากวรรณกรรมของเชคสเปียร์ อย่าง Hamlet Ophelia ของจอห์น เอเวอเรตต์ มิเล ซึ่งถูกถ่ายทอดฉากที่โอฟิเลีย คนรักของแฮมเล็ตจมน้ำตาย ด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้ง ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ Union Street นะครับ เป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานแห่งสงครามของคิงสตัน ซึ่งถูกสร้างเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เสียสละชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง เป็นประติมากรรมทองสำริดของนักรบ ถือไม้กางเขนเพลิง และกวัดแกว่งดาบที่ใช้ปกป้องเด็กสองคนจากงู
อนุสาวรีย์ให้ทหารทุกเมือง อันนี้ก็เป็นของเขาของของคิงสตันเพราะเนี่ยคือทหารที่ที่มาจากเมืองเนี้ยที่ไปรบแล้วไปตายที่ที่ที่
ส่วนด้านหลังสวนจะเป็นสุสานเก่าแก่ของเมือง
นี่ก็เป็นโบสถ์อย่างเงี้ยใช่ไหม Church of England เนี่ยก็คือเนี้ยมันก็เป็นพระตรงนี้ก็คือเป็นหลุมศพของเขาตรงเนี้ยฝรั่งเขาไม่เขาไม่ถือหรอกเขาก็มานั่ง
อ๋อเนี่ยดูรอบๆสิเนี่ยหลุมหลุมศพหมดเลย
ใช่ไหมเนี่ยหลุมทั้งหลุมศพทั้งนั้นน่ะ
หลุมศพหมดเลย
ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น นี่คือเป็นโบสถ์เก่าของเขา เห็นไหมฝรั่งสบายมากไม่มีปัญหาฝรั่งไม่กลัว
เออแล้วเราเดินมาเรายังไม่รู้เลยว่าตรงนี้คือหลุมหลุมศพต้องมาดูใกล้ๆ
ใช่ใช่นี่เมืองเมืองมันเก่าเพราะว่า
เออ
ที่เห็นเนี่ยอย่างตึกพวกนี้ก็เก่าทิวดอร์พวกเนี้ย
การเดินชมรอบๆเมืองทำให้เราเห็นวิถีชีวิตสมัยใหม่ท่ามกลางอารยธรรมเก่าแก่เป็นที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วลอนดอนให้เข้ามาเยือน Kingston เป็นศูนย์กลางการช้อปปิ้งหลักของลอนดอนตอนนอกเพราะมีศูนย์การค้าขนาดใหญ่ร้านค้าชั้นนำและร้านค้าอื่นๆที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้เลือกช็อปกันอย่างมากมายอาคารร้านค้ามีรูปแบบสถาปัตยกรรมผสมผสานอย่างลงตัว รวมถึงอาคารสไตล์ทิวดอร์ที่น่าประทับใจชวนให้เดินชมและเก็บภาพงามๆอาคารหลังนี้มีรายละเอียดที่สวยมากครับทางด้านขวาของหน้าต่างชั้นสองมีรูปโล่สีน้ำเงินเล็กๆซึ่งมีปลาอยู่สามตัวเป็นตราแผ่นดินแห่งประวัติศาสตร์ของ Kingston Upon Thames เรายังมองเห็นรูปปั้นของพระเจ้าเฮนรี่ที่หนึ่งกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดผู้อาวุโสพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สามและสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งบนอาคารหลังนี้ด้วยครับ
เนี่ยเขาเรียกว่า Royal Borough คือหมายความว่า มีพระมหากษัตริย์หรือราชวงศ์เนี่ยโอเคเขาถือว่าเป็นเมืองของของราชวงศ์ว่างั้นเถอะเนี่ย
Kingston Upon Thames เป็นที่ตั้งของตลาดที่คึกคักมานานย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่สิบสองโดยมีประวัติที่เก่าแก่ที่สุดยังหลงเหลืออยู่และเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ ตลาดโบราณแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับศาลากลางหลังเก่าซึ่งมีรูปปั้นปิดทองของควีนแอน สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ตั้งตระหง่านอยู่และที่หน้าศาลากลางหลังนี้เรายังเห็นรูปปั้นผู้หญิงกับลูกของเธอ ที่สร้างเพื่ออุทิศให้กับอดีตนายกเทศมนตรีเมือง Kingston Upon Thames อีกด้วยครับ เราเดินชมตลาดโบราณที่มีสีสันตั้งแต่แผงขายของในตลาดแบบดั้งเดิมที่ขายผลิตผลสดใหม่ไปจนถึงอาหารนานาชาติข้างทางที่มีชีวิตชีวามีหลายร้านที่น่าสนใจเลยครับเลือกอาหารที่ชอบได้เลยรสชาติอร่อยและราคาไม่แพง
Hiya.
I have a chicken tikka wrap
Yes, sir. One chicken tikka wrap.
and Lamb kebab.
And one lamb kebab wrap.
Mm-hmm.
Any drinks, any side for you, sir?
Ah, no, thanks. Uh, do you do you take this card?
thirteen ninety. We will pay cash if you can. Are, are you able to get some cash?
Oh, okay, cash. Mm-hmm.
Thank you so much.
How much?
Or if you pay with Bitcoin, you get free drink.
Okay.
No? <laughs> All right. <laughs> Thank you so much, sir. Lamb kebab, chicken tikka wrap, thirteen ninety-eight. You give me twenty pounds, sir, and I give you six pounds
ร้านนี้ไม่รับ
and two pence. Six pounds and two pence. Your food is on its way, sir. Thank you so much.
Thank you.
Thank you very much.
Chicken wrap อันเบ้อเริ่มเลย ลองชิมนะ ไม่เลวทีเดียว แต่ก็จืดๆไปนิดนึง เพราะเขาไม่มีซอสอะไรใส่ นอกจากน่าจะเป็นมัสตาร์ด ราคาอยู่ประมาณเจ็ดปอนด์ แต่ก็กินอิ่มแล้วเนี่ย อันนี้อาหารโมร็อกโกเรียกว่าอะไร
เออ tagine chicken tagine T A G I N E อืม
นะ รสชาติเป็นยังไง
มันไม่เผ็ดหรอก มันไม่มีเคอรี่ข้าวคุสคุสนะข้าวเล็กๆมันกินข้าวนกพิราบอะอะไรอย่างนั้นเห็นไหมคือข้าวนกพิราบอะคุสคุส
Kingston Upon Thames มีเส้นทางศิลปะ ประติมากรรม นิทรรศการและสถาปัตยกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ปรับเปลี่ยนให้เราได้ชมอยู่เสมอ ในช่วงนี้เราจะพบกับรูปปั้นชิมแปนซีที่ดูเหมือนมีชีวิตอีกสิบชิ้น กระจายอยู่ทั่วกลางเมือง ชิมแปนซีเป็นครอบครัว สร้างสรรค์โดยศิลปินชื่อดังระดับนานาชาติ กิลลี่และมาร์ค เราสามารถสัมผัส กอด หรือถ่ายเซลฟี่กับลูกพี่ลูกน้องลิงที่อยู่ใกล้เราได้เลยครับ เป็นรูปแบบการอนุรักษ์ที่สร้างแรงบันดาลใจ ความรักและความเชื่อมโยงอันน่าทึ่ง เพราะปัจจุบันชิมแปนซีกำลังตกอยู่ในอันตราย เนื่องจากที่อยู่อาศัยของพวกมันถูกทำลายจากน้ำมือมนุษย์ นอกจากนี้เรายังสามารถเรียนรู้ และค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการอนุรักษ์ได้จาก คิว อาร์ Code ของชิมแปนซีแต่ละตัวด้วยนะครับ และที่พลาดไม่ได้ อยากให้ทุกคนแวะมาเก็บภาพสวยๆที่นี่ครับ Old London Road เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ตู้โทรศัพท์เริ่มหมดความสำคัญแต่ไม่ใช่ที่นี่นะครับ ตู้โทรศัพท์สีแดง สิบสอง ตู้ที่เอนเอียงล้มไม่เป็นระเบียบ เป็นผลงานศิลปะอันโด่งดังของเดวิดมาร์ช ประติมากรชาวสกอตที่มีชื่อว่า Out of Order ซึ่งเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของคิงสตันและเป็นไฮไลท์สำคัญของเมืองนี้อีกด้วยครับ การเดินทางมาคิงสตันจะสมบูรณ์ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้มาชมทัศนียภาพริมแม่น้ำที่ทอดยาวใกล้ใจกลางเมือง จะพักผ่อนเดินเล่นออกกำลังกาย จิบกาแฟจากคาเฟ่ท้องถิ่น หรือชมวิถีชีวิตชาวเรือล้วนสร้างแต่ความสุขให้กับเราได้ทุกขณะ หรือว่าใครอยากมีประสบการณ์ล่องเรือที่ขับเอง ก็สามารถใช้บริการของ Go Boat ได้นะครับ น่าสนุกมากๆเลย Kingston Upon Thames เมืองมนต์เสน่ห์ริมฝั่งแม่น้ำเทมส์เป็นเมืองที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และดึงดูดผู้คนมากมายที่หลงรักในวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาให้มาเยี่ยมเยือนอยู่เสมอ ในคลิปหน้าเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ติดใจเจ้าจักรยานไฟฟ้าสีเขียวเข้าแล้วครับ คราวหน้าเราจะมาเช่าขี่ในเส้นทางเลียบแม่น้ำเทมส์ไปชมพระราชวังแฮมตันคอร์ตกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ และนี่คือเมืองประวัติศาสตร์ Kingston Upon Thames ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Youngเก๋า Worldtour ครับ สวัสดีครับ